สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ดูซะก่อน วันนี้เราจะมา รับประทาน หอยนางรมลมลม อันนี้ตัวละ59 บาท มา 5 ตัว ซื้อมา 5 ตัวแล้วก็ บิ๊กจัมโบ้จัมโบ้ ตัวละ 99 บาท จากร้าน กุ้งตะกร้าเศรษฐี คลองสอง คูคตใหญ่ไหมอ่ะโอ้โหดูดิ เท่าฝ่ามือดูดิ มันใหญ่มาก น่ากินสุดๆนะ แล้วเราก็จะจัดการมันกันเลย <laughs> แล้วเราก็จะมาโรย ใส่ลงไปในหอยนางรม ต่อไป พริกเผานะเจ๊ ลงไปเลย ชิมรสชาติ อร่อย หอมดีอ่ะ ต่อมาจิ้มซีฟู้ด อันนี้แบบราดลงไปเลย ว้าว แล้วก็มีชะอมนะจ๊ะไม่ใช่ชะอมโอ๊ะไปชะอมได้ไงเนี่ยกระถินโอ้โห นะ สีสันสวยงาม น่าทานไหมทุกคน เดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดูนะจ๊ะ น่าทานไหมเอ่ยว้าว เห็นไหมอ่ะ ว้าว ใหญ่ ใหญ่มาก จะให้ดูมันจะได้ปะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมโอ้ วิธีกิน เราก็แค่ นะจัด มันต้องชิมก่อน จะกินหมดไหมเนี่ย โอ้โหมันใหญ่อะ <laughs> กินยังไงอะ ใหญ่มาก สวยมาก อันนี้นะอันสุดท้าย หวานจัง เด็ด บอกเลยเด็ดจริงเพื่อน อยากกินอีกสัก5ตัว <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสซื้อมาใหม่ ขอสัก5ตัวให้อร่อยๆไปเลย